สวัสดีค่ะ ก็จัดให้นะคะตามคำเรียกร้องที่หลายๆท่านสอบถามนะคะว่าถ้าต้องการขนาดที่สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ได้ แล้วก็ใส่โทรศัพท์ได้ต้องเป็นเท่าไหร่ดี อันนี้เตยก็เลยทดลองทำให้ตามนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วค่ะ ในของการถักเราสามารถที่จะดูได้จาก อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบ ของเตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อยได้เลยนะคะ เพราะว่าในนั้นค่ะจะมีการสอนแบบละเอียดมากๆ เหมือนกับจับมือทำได้เลยค่ะ แล้วก็ จะแนะนำวิธีการวัดของฐานกระเป๋า ถ้าเราต้องการฐานกระเป๋าเท่าไหร่ เราต้องวัดยังไงนะคะ อันนี้ก็ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าถักตามเตยนี้กันนะคะ ก็จะใช้เชือกร่มค่ะแบบมีดิ้น ขนาดของเชือกร่มจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดสอง มิลนะคะ ถ้าเป็นขนาดของมีดิ้นที่ร้านเตย แล้วก็เข็มค่ะจะใช้เป็นทิวลิปสีทองแบบสองหัวจะใช้ด้านของ สี่ทับศูนย์ นะคะ ทั้งหมดนี้ถ้าถักใบนี้รวมสายแล้วด้วยนะคะ ก็จะใช้เชือกร่มทั้งหมดค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนิดๆนะคะ หรือประมาณเกือบสองร้อยกรัมก็ตีได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ก้ามปูจะใช้เป็นนะคะ ขนาดของ สาม เซนเหมือนเดิมนะคะ จะเท่ากันกับขนาดของ size mini เลย แต่ใบนี้ค่ะ ที่หลายๆท่านสอบถามไว้นะคะ ว่าต้องการใส่กระเป๋าสตางค์ได้ใส่กุญแจได้ใช่ไหมคะ ใบนี้ก็คือสามารถใส่ได้เพราะขนาดของกระเป๋าค่ะ เวลาที่เตยวัดถ้าในตามคลิปใช่ไหมคะ เวลาที่เราถักเราต้องการรู้ว่าขนาดเท่าไหร่เราต้องวัดตามนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะบอกลูกค้าเวลาที่ขายใช่ไหมคะ เตยจะวัดตามนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ นิ้ว แล้วความสูงค่ะ ก็จะอยู่ที่ หก นิ้วตามนี้นะคะ ใบนี้ค่ะ เตยจะถักก้นกระเป๋ามาทั้งหมดจะอยู่ที่ หก แถวนะคะ แล้วก็ความสูงก็จะอยู่ที่ หก แถวด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เก็บขอบ เป็น X ก่อน หนึ่ง แถว แล้วก็ค่อยทำสายกระเป๋า ส่วนของสายกระเป๋าตรงนี้ค่ะ เตยจะถักโซ่ทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบห้า โซ่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเตยเก็บ X ด้านในวนอีกหนึ่งรอบด้วยนะคะ วิธีการเก็บเหมือนกันค่ะ ในคลิปมีสอนให้นะคะ ก็จะถักตามกันนี้ได้เลย ส่วนกระเป๋าที่ใส่ค่ะ ของเตยก็จะใส่เป็นกระเป๋าสั้นแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็โทรศัพท์ กุญแจรถแบบนี้นะคะ อืม ถ้า ก็จะถือได้แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สะพายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใบนี้ค่ะ เตยก็จะนะคะ ขายอยู่ในราคาที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งแล้วนะคะ ท่านใดสนใจสั่งซื้อเชือกร่มก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ ที่เพจของคือดีแฮนด์เมดนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามเตยไว้ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เพราะว่าเตยก็จะพยายามเอาคลิปหรือว่านำข้อมูลที่พอรู้มาแนะนำให้กับทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ